แนะนำโรงแรมริมหน้าผา ติดแม่น้ำกลางกรุงทบิลิซี ใกล้แหล่งท่องเที่ยว Tbilisi Old Town ประเทศ Georgia สำหรับโซนนี้นะครับ โรงแรมจะเรียงติดกันริมหน้าผา เดินทางสะดวกวิวดีมากครับ แนะนำให้จองห้องพักที่ติดกับแม่น้ำ วิวสวยบรรยากาศดีมาก จะเห็นวิวเมืองเก่า Tbilisi Old Town ป้อมนาฬิกาล่า Mother of Georgia โบสถ์เมเทคี ใกล้สวนสาธารณะและจุดขึ้นลงบอลลูน เดินไปเที่ยวร้านค้าร้านอาหารต่างๆ บริเวณตัวเมืองเก่าก็ไม่ไกลมากนักนะครับ ผมจะขึ้นโชว์ชื่อโรงแรมไว้ให้ จะได้รู้ตำแหน่งที่ตั้ง แต่บางที่ก็ไม่มีข้อมูลนะครับ เพราะเป็นห้องพักให้เช่าคล้าย Airbnb ส่วนราคาห้องพักก็ไปเปิด Google Facebook Page หรือเว็บไซต์ของโรงแรมดูเองนะครับ เพราะมีห้องพักหลายแบบหลายราคามากเลย ห้องพักราคาเริ่มต้นบริเวณนี้จะสูงหน่อยนะครับ จะอยู่ประมาณ สองพัน บาทบวกลบ ยิ่งวิวติดแม่น้ำ ราคาก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นตามวิวและประเภทของห้องพัก ราคาก็จะขยับขึ้นไปถึง สี่ถึงห้าพัน บาทเลย แต่ถือว่าคุ้มค่ามากครับ มาตรฐานการบริการ บรรยากาศวิวโดยรอบ ได้มาพักผ่อนแล้วมันดีต่อใจจริงๆครับ ซึ่งเราได้มาพักที่โรงแรมมากอตโอ Tbilisi เป็นโรงแรมบูติกนะครับ สวยงามมากเลย มีจุดชมวิวให้เดินออกมารับลมชมบรรยากาศกลางกรุงทบิลิซี ห้องพักรีโนเวทใหม่สวยงาม ห้องทานอาหารเช้าวิวดีริมแม่น้ำเลย โรงแรมติดกับน้ำตกนะครับ ริมหน้าผา เสียงน้ำไหล ทำให้สดชื่นมากครับ รับรองว่าใครมาพักที่นี่ว่าฟินสุดๆเลย ใครอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถกลับไปย้อนดูคลิปวิดีโอเต็มของโรงแรมที่เรามาพักได้นะครับ และอีกโรงแรมที่เรามาพักคือ Golden Tulip Design Tbilisi ซึ่งก็ตั้งอยู่ถัดไปประมาณ สามร้อย เมตรเองนะครับ มาตรฐานดีเช่นกัน วิวห้องอาหารเช้า และบาร์ด้านบนโรงแรมดีมากเลย แต่ไม่ได้ติดหน้าผาโดยตรงนะครับ แต่วิวก็จะใกล้เคียงประมาณเดียวกัน ก็เป็นโซนโรงแรมที่แนะนำให้มาพักนะครับ สำหรับใครที่มากรุงทบิลิซีประเทศ Georgia ใครชอบวิวริมหน้าผา ติดแม่น้ำ มีลำธารน้ำตกไหลผ่าน มองเห็นวิวเทือกเขาและเมืองเก่า เดินเล่นไปยังสวนสาธารณะ ร้านค้า ร้านอาหารดังๆ ในระยะไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตรได้ ไม่ควรพลาดโซนนี้เลยนะครับ มันดี มันสะดวก เพลิดเพลินมากครับ